กรุงเทพดุจเทพสร้าง เมืองศูนย์กลางการปกครอง วัดวังงามเรืองรอง เมืองหลวงของประเทศไทย ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ใจกลางเมืองแห่งไฟหลากสี TO BE NUMBER ONE มหานคร
สวัสดีค่ะ พวกเราชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนวัดกระทุ่มเสือปลาสำนักงานเขตประเวศ กรุงเทพมหานคร ดิฉันเกศสุรีประธานชมรม
ดิฉันชลันธิดารองประธานชมรม
ดิฉัน ดาวิกา ผู้จัดการศูนย์เพื่อนใจ
ดิฉันรัฐารวีเลขานุการชมรม
พวกเรา
เป็นคณะกรรมการดำเนินงานชมรม TO BE NUMBER ONE รุ่นที่ 1
ณเมืองหลวงอันแสนวุ่นวายที่รายล้อมไปด้วยตึกสูงระฟ้าบ้านเช่าหรูหราแต่กลับกันอีกฝั่งของพื้นที่ยังมีครอบครัวและเด็กเยาวชนอีกมากมายที่ยังคงมีปัญหาโดยเฉพาะเรื่องยาเสพติดโรงเรียนจึงเล็งเห็นถึงปัญหาและแนวทางการแก้ไขและได้จัดตั้งชมรม TO BE NUMBER ONE ขึ้นเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2565 โดยน้อมนำพระปณิธานองค์ประธานโครงการภายใต้คำขวัญที่ว่า
เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
และวิสัยทัศน์
ชีวิตสดใสห่างไกลยาเสพติด
มาสู่การปฏิบัติโรงเรียนผ่านกิจกรรมชมรม
โรงเรียนวัดกระทุ่มเสือปลาเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นป .6 เราได้เริ่มดำเนินงานมาอย่างจริงจังต่อเนื่องได้จัดทำแผนปฏิบัติงานที่ชัดเจนทั้งแผนระยะสั้นกลางและยาวโดยระบุกิจกรรมวัตถุประสงค์ระยะเวลาเป้าหมายงบประมาณและผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจนเพราะมีหลักในการดำเนินงาน3กและ3ยุทธศาสตร์
3ก3ยุทธศาสตร์กที่ 1กกรรมการ คณะกรรมการของเรามีการคัดเลือกและสรรหามาโดยวิธีการที่เป็นที่ยอมรับของสมาชิก มีโครงสร้างและหน้าที่ความรับผิดชอบอย่างชัดเจน เป็นตัวแทนของทั้งองค์กรและชุมชน ซึ่งคณะกรรมการของเราแบ่งออกเป็น 3 ส่วน ส่วนที่ 1 ได้แก่คณะกรรมการที่ปรึกษากิตติมศักดิ์โดยมีรองศาสตราจารย์ดร.ชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานกรรมการ
ส่วนที่ 2 คณะกรรมการอำนวยการได้แก่ ท่านดิชาคงศรีผู้อำนวยการสำนักงานเขตประเวศคณะผู้บริหารเขตประเวศและที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือท่านผอ.ชลธิชาเกื้อสกุลผู้อำนวยการโรงเรียนวัดกระทุ่มเสือปลาของเรานั่นเอง
ส่วนที่ 3 คณะกรรมการดำเนินงานชมรมมีทั้งครูที่ปรึกษาชมรมและคณะกรรมการดำเนินงานชมรม ที่มาจากการเลือกตั้งและสรรหาจากทุกห้องเรียน คณะกรรมการแบ่งออกเป็น5ฝ่ายได้แก่ ฝ่ายสอดส่องดูแล ฝ่ายรับเรื่องราวร้องทุกข์ ฝ่ายบริหารกองทุน ฝ่ายกิจกรรม และฝ่ายประชาสัมพันธ์ มีวาระในการดำรงตำแหน่ง 1 ปี มีการจัดประชุมอย่างน้อยเดือนละครั้ง อีกทั้งการประชุมย่อยก่อนและหลังการจัดกิจกรรมทุกกิจกรรมอีกด้วย
ว้าว ไม่ปังตรงไหนเอาปากกามาวง และข้อที่ 2 ค่ะกองทุน กองทุน เราได้เปิดบัญชีกองทุนชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนวัดกระทุ่มเสือปลากับธนาคารออมสินสาขาประเวศมีดอกเบี้ยเบิกจ่าย2 ใน 3และได้รับการสนับสนุนเพิ่มเติมจากกรุงเทพมหานครสำนักงานเขตประเวศโรงเรียนวัดกระทุ่มเสือปลามีรายได้จากการขายสินค้าตลาดนัดคุณธรรม และมีรายได้จากการขายร้านเบเกอรี่ของโรงเรียนและรายได้จากธนาคารขยะภายใต้โครงการฝึกทักษะอาชีพของโรงเรียน และเรามีบัญชีรายรับรายจ่ายที่ชัดเจนตรวจสอบได้
ตรวจสอบได้ และมาถึงกอที่ 3 กอกิจกรรม
กิจกรรม
ชมรมของเราได้จัดกิจกรรมสร้างสรรค์อย่างมากมาย ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เกิดประโยชน์และมีความเพียงพอ ตรงตามความต้องการของสมาชิกกว่า 30 กิจกรรม
โอ้โห มันมากมายก่ายกองขนาดนี้ล่ะคะ
เพราะโรงเรียนของเราตั้งอยู่ในชุมชนที่เกิดปัญหาทางด้านยาเสพติดและสิ่งแวดล้อม ชมรมของเราจึงได้จัดกิจกรรมที่เน้นเรื่องการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สร้างเยาวชนให้ตระหนักในความรักชาติศาสน์กษัตริย์ ผ่านกระบวนการ TO BE วิถีเมืองโอบกอดเยาวชน ให้พ้นภัยจากยาเสพติด ซึ่งเราดำเนินงานภายใต้ 3 ยุทธศาสตร์ดังนี้
ยุทธศาสตร์ที่ 1
ยุทธศาสตร์ที่ 1
การรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด ชมรมของเรามีแฟนเพจ Facebook ชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนกระทุ่มเสือปลา อัปเดตข่าวสารและกิจกรรมต่างๆ ที่เราจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกวันทุกสัปดาห์ทุกเดือนและตลอดทั้งปี แทบไม่พักกันเลยทีเดียว
แอดมินเพจนี้เขาปังจริงอะไรจริงนะคะ
ฝากกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
นอกจากนี้เรายังได้เข้าร่วมโครงการ TO BE ที่จัดขึ้นทุกกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการเข้าร่วมโครงการ TO BE Idol
และที่ปังที่สุดแห่งปี ชมรมของเราได้เข้าร่วมการประกวด TO BE NUMBER ONE Idol Junior ระดับเครือข่ายโรงเรียนกรุงเทพมหานคร จากเด็กอายุ 7-12 ปี เพื่อเตรียมความพร้อมในการเป็นเยาวชนต้นแบบเก่งและดีอย่างแท้จริง ซึ่งชมรมของเรา ดิฉันเกศสุรีประธานชมรม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ฝ่ายหญิง TO BE NUMBER ONE Idol Junior รุ่นที่ 1 ปีการศึกษา 2566
ผลของการจัดกิจกรรมต่างๆ ตามยุทธศาสตร์ที่ 1 ทำให้เยาวชนสมาชิกเป็นคนเก่ง คนดี มีอาชีพ กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก และเกิดความภาคภูมิใจในตนเอง และสมาชิกมีความพึงพอใจต่อกิจกรรมยุทธศาสตร์ที่ 1 คิดเป็น 100%
ยุทธศาสตร์ที่ 2
ยุทธศาสตร์ที่
การสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน เรามีการจัดกิจกรรมศูนย์เพื่อนใจ TO BE ขึ้น เพื่อให้บริการแก่สมาชิกภายใต้แนวคิด ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา EQ โดยมีดิฉันเป็นผู้จัดการศูนย์เพื่อนใจ และอาสาสมัครคอยให้บริการประจำศูนย์ และยังมีกิจกรรมพัฒนาทักษะอีกมากมายกว่า 10 กิจกรรม และในปีนี้ยังมียอดผู้เข้าใช้บริการคิดเป็นร้อยละ 85 นอกจากนี้เรายังมีบริการให้คำปรึกษาผ่านทางไลน์และแฟนเพจ Facebook ชมรม และปัญหาส่วนใหญ่ที่พบคือ ปัญหาการเรียน ปัญหาความรัก และปัญหาครอบครัวตามลำดับ
เรามีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนแบบเชิงรุก เข้าถึงเข้าใจและห่วงใยสมาชิกแบบครบ100%ซึ่งเมื่อนักเรียนคนใดมีปัญหา ทางชมรมของเราพร้อมด้วยครูที่ปรึกษาจะออกเยี่ยมบ้านเพื่อสอบถามและแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนทำให้สมาชิกเกิดความไว้วางใจในระบบ และไม่หันไปยุ่งกับยาเสพติด
จากการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ที่ 2 ทำให้สมาชิกมีภูมิคุ้มกันทางด้านจิตใจครบ 100% เกิดกระบวนการเรียนรู้ด้วยตนเอง แก้ปัญหาด้วยตนเอง และสามารถช่วยเหลือผู้อื่นอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมอย่างมีความสุข
ยุทธศาสตร์ที่ 3
ยุทธศาสตร์ที่ 3
การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ชมรมของเราได้ดำเนินงานและขยายเครือข่ายผ่านการจัดกิจกรรมต่างๆกับเพื่อน TO BE โรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร สำนักงานเขตประเวศทั้ง 16 โรงเรียน และโรงเรียนเครือข่ายกรุงเทพตะวันออก
การดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ที่ 3 ทำให้เรามีเครือข่ายที่เข้มแข็ง และมีการพัฒนาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ทั้งในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร ชุมชนในกรุงเทพมหานคร และชมรมต่างๆ จากทั่วภูมิภาคในประเทศไทย
ผลการดำเนินงานชมรมปฏิบัติงานตามแผนปฏิบัติการได้ถึง98%มีการติดตามและประเมินผลแผนแบบรายปี เพื่อพัฒนาให้เกิดประโยชน์ในการจัดทำแผนกิจกรรมในปีถัดไป และเพื่อให้เกิดการพัฒนาชมรมอย่างเป็นระบบ ก่อให้เกิดกิจกรรมเด่นที่ภาคภูมิใจได้รับการยกย่องได้รับรางวัลสะท้อนเป็นผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรมทั้งภายในและภายนอกชมรม
ชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนวัดกระทุ่มเสือปลาได้รับรางวัลกิจกรรมต่างๆอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพี่เกศสุรีประธานชมรมคนล่าสุด ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันประกวดเต้น Cover Dance Contest ลูกเสือต้านภัยยาเสพติด งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 ระดับชาติ
ชมรม TO BE NUMBER ONE เป็นโครงการที่ให้โอกาสคนในทุกช่วงวัยในการพัฒนาตนเองและมีพื้นที่อย่างยืนในสังคม โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนที่เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติ ชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนวัดกระทุ่มเสือปลาได้รับโอกาสและเวทีมากมาย ในการแสดงออกเชิงสร้างสรรค์เพื่อยืนหยัดบนพื้นที่ TO BE วิถีเมืองอย่างมั่นคงและยั่งยืนบนความหลากหลายของสังคม ยอมรับและเข้าใจเพื่อนมนุษย์ สร้างความตระหนักให้เยาวชนไทยห่างไกลสิ่งเสพติด
และเราจะขอยึดมั่นในความดีจะร่วมกับพิทักษ์ผืนแผ่นดินทองใจกลางเมืองมหานครแห่งนี้ไว้เพื่อต่อยอดส่งเสริมและสืบสานกระบวนการแห่งความดีที่ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีองค์ประธานโครงการได้ตั้งปณิธานนี้ให้เยาวชนไทยเป็น
เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
และวิสัยทัศน์ชีวิต
ชีวิตสดใสห่างไกลยาเสพติด ขอบคุณและสวัสดีค่ะ